คะ
ครับแต่ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงครับสำหรับใครที่เป็นสายบุญนะครับเครือสหพัฒน์เชิญร่วมสร้างวิหารเจ้าแม่กวนอิม อี่ทงเทียนไท ถวายกระเบื้องโซลาร์เซลล์แห่งแรกในไทย โอกาสทองมหามงคลยิ่งนะครับขอเชิญร่วมสร้างบุญบารมีส่งท้ายปีเสริมสิริมงคลให้ชีวิตสว่างไสวรุ่งเรืองด้วยการถวายกระเบื้องโซลาร์เซลล์แห่งแรกในประเทศไทยณวิหารเจ้าแม่กวนอิม อี่ทงเทียนไทณสวนอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์กบินทร์บุรีสถานที่ประดิษฐานองค์เจ้าแม่กวนอิมปางประทับบนมังกรแกะสลักจากหยกขาวพม่าวิจิตรการตาโดยช่างชาวจีนนักกรุงปักกิ่งจากประเทศจีนก่อสร้างโดยมูลนิธิดร.เทียมโชควัฒนาลักษณะจะคล้ายคลึงกับวิหารเทียนฐานที่ปักกิ่งเพื่อเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจอีกทั้งยังเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทรงพลังช่วยเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตให้กับนักท่องเที่ยวและผู้คนทั่วอาณาบริเวณใครที่มีจิตศรัทธาที่สนใจจะร่วมสร้างบุญบารมีถวายแด่เจ้าแม่กวนอิม อี่ทงเทียนไทสามารถบริจาคผ่านมูลนิธิดร.เทียมโชควัฒนาโดยโอนผ่านบัญชีนี้เลยครับมูลนิธิดร.เทียมโชควัฒนาธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสาธุประดิษฐ์เลขที่บัญชี 068-292-0498 หรือบัญชีนี่ครับที่ขึ้นอยู่ข้างล่างเราขึ้นให้แล้วนะครับสะดวกก็บริจาคกันเข้ามาได้เลย
ค่ะ 9ใช่ค่ะ9:37
อนุโมทนาด้วย
น.นะคะพักกันครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกีฬากับคุณฟลุกกันบ้างค่ะ